สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่อง โลกสวยด้วยมือเรานะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้ตามหัวข้ออะไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา เรื่องที่หนึ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือ ความหมายแล้วก็ประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ เรื่องที่2สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เรื่องที่3การดูแลสิ่งแวดล้อม เรื่องที่4ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม และเรื่องที่5โทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้คือเด็กๆจะต้องบอกความหมาย บอกประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้ บอกสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้นะคะ แล้วก็รู้จักวิธีการและบอกการดูแลสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ บอกประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมได้ แล้วก็บอกโทษของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ท่องคำศัพท์ hand ที่แปลว่ามือได้นะคะ ขีดเขียนตัวอักษรไทย ตัวอักษรอังกฤษ ตัวเลขไทย ตัวเลขอาราบิก ระบายสีภาพใบงาน แล้วก็ทำงานศิลปะมาส่งKunKruKeaได้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ก็คือการเสริมความรู้ให้เด็กๆรู้ในหน่วยนั้นๆนะคะเรื่องที่หนึ่งเลย ความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีอยู่2ประเภท สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ มีอะไรบ้าง ได้แก่ ดิน น้ำ อากาศ เห็นไหมคะ ภูเขา ลำธาร ก้อนเมฆ มีทุกอย่างเลย เห็นไหมคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้สร้างเขาขึ้นมา ต่อไปค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือตึกรามบ้านช่องทั้งหลายที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของตนเอง แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ตนเอง อย่างเช่นบ้านเรือนรถลาถนนหนทางนะคะการดูแลสิ่งแวดล้อมต่อไปนะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมเด็กๆดูแลได้ไหม ดูแลได้สิ ง่ายๆเลย อย่างแรกเลย คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ขยะอันไหนนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็ควรที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่น ถุงผ้าเราใช้แทนถุงพลาสติกนะคะ เพื่อลดมลภาวะพลาสติกล้นโลกนะคะ แล้วก็ไม่เผาขยะ ไม่เผาเศษไม้ทำให้โลกร้อนด้วย ปิดน้ำปิดแอร์ปิดไฟเมื่อเลิกใช้งาน แล้วเราก็ควรรับประทานอาหารให้หมดด้วย สิ่งที่สำคัญอันสุดท้ายเลย ปลูกป่าเยอะๆ ปลูกพื้นที่สีเขียวให้โลกของเรามีพื้นที่สีเขียวให้น่าอยู่มากๆ จะได้มีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์เอาไว้หายใจด้วยนะคะ อ่ะ เรื่องที่ 4 ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมอันดับแรกเลยคือ ให้ความสวยงาม เป็นที่ท่องเที่ยวให้กับเราได้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์ เป็นอาหาร เป็นแหล่งอาหารแหล่งน้ำ แหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติให้กับคนและก็สัตว์นะคะ ซึ่งถ้า ธรรมชาติสมบูรณ์ ทุกอย่างสมบูรณ์ มีให้อากาศบริสุทธิ์ มีต้นไม้ มีพืชผลประไม้ต่างๆนะคะ ที่ดี สัตว์แล้วก็เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่เบียดเบียนกันนะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสามารถเป็นภัยพิบัติแล้วก็ภัยธรรมชาติที่เกิดจาก ภัยธรรมชาติ แล้วก็โลกร้อนเกิดจากมือมนุษย์นะคะ เรามาดูกันว่าภัยพิบัติจากธรรมชาติเกิดจากอะไรบ้าง น้ำท่วมเห็นไหมคะ ฝนตกน้ำท่วม ไฟป่า แล้วก็ภาวะ ภัยแล้งนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือ จะเป็นแผ่นดินไหวมักจะเกิดในต่างประเทศนะคะ จะไม่ได้เกิดจากประเทศเรา แล้วก็ขยะล้นโลกนะคะ ทิ้งในบ่อน้ำลำธารทำให้ขยะล้นโลกเราก็จะไม่มีทรัพยากรทางน้ำเอาไว้ดื่มเอาไว้ใช้น้ำที่สะอาด ก็ไม่มีเอาไว้ดื่มไว้ใช้ไว้กิน แล้วก็สัตว์ในแม่น้ำก็จะตาย เราก็จะไม่มีอาหารจากทางแม่น้ำเลย พวกปลาพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ กับคำศัพท์ที่แปลว่า hand มือ มือเราสามารถที่จะทำคุณและโทษให้กับโลกนี้ได้นะคะ ก็คือถ้าเราทิ้งขยะ ขยะก็ไปสร้างมลพิษทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็มีขยะล้นโลกไปหมดเลย มือเราสามารถที่จะเก็บรักษาความสะอาดได้ แล้วก็ปลูกป่าให้มีพื้นที่สีเขียวขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการบ้านให้เด็กๆ ฝึกรากเส้นตามรอยประตัวอักษรนะคะ ในวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆ ฝึกทักษะการสังเกตและการเปรียบเทียบนะคะ ให้เด็กๆทำงานในใบงานที่ KunKruKea ถ่ายแล้วก็เอาลงไว้ในคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานเมื่อทำเสร็จแล้ว ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะคะ ต่อไปจ้าเป็นการบ้านกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตัวอักษรตัวทอทหารค่ะ ตัวทอนางมณโฑแล้วก็ตัวอะไรคะ เก่งมากค่ะ ตัวหอหีบตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ ส่งมาให้ KunKruKea ดูด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เหมือนกันแต่เป็นการขูดสีกับใบไม้ให้เป็นภาพตามจินตนาการในแบบนี้เป็นการขูดสีจากใบไม้ให้เป็นรูปภาพผีเสื้อนะคะแล้วก็เป็นรูปใบไม้ให้เด็กๆทำมาส่ง KunKruKea ด้วยนะ แล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะเราเรียนรู้กันจบไปแล้วเด็กๆสามารถที่จะ ช่วย KunKruKea ลดภาวะโลกร้อนได้ไหม เราทำได้นะคะเพื่อที่จะได้มีอากาศบริสุทธิ์เอาไว้หายใจกันด้วยเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ KunKruKea ด้วยนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันจบไปแล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์นี้ KunKruKea ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ